คำว่าฮีโร่ครับผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้กับคนประเภทไหนนะครับแต่สำหรับตัวผมผมรู้สึกว่าการที่ผมทำแบบนั้นลงไปอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของกลุ่ม แอล จี บี ที แล้วก็คนที่เป็นชื่อว่าคนไทยอะครับซึ่งการที่กลุ่มชาวต่างชาติมาทำแบบนี้ในประเทศไทยมันเป็นการเหมือนหยามศักดิ์ศรีของคนไทยซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าคำว่าฮีโร่อาจจะใช้ไม่ได้มั้งครับเพราะว่าผมเป็นผู้ต้องหาถ้าให้พูดตามตรงก็ยังรู้สึกว่ามันก็ไม่เท่าเทียมหรือว่าไม่ถูกต้องที่เหมือนกับเราที่เป็นคนไทยดำเนินการค่อนข้างไวแต่เป็นกลุ่มของชาวต่างชาติหรือฟิลิปปินส์ยังไม่ได้มีข้อกล่าวหาใดๆมันจะมีกลุ่มบางบางกลุ่มที่เดินทางออกไปแล้วหรือว่ากำลังจะเดินทางออกไปซึ่งก็ยังมีข้อคำถามตรงนั้นว่าถ้าพวกเขาเหล่านั้นที่ทำร้ายคนไทยเดินทางออกไปจากประเทศไทยแล้วเรายังสามารถเอาผิดเขาได้หรือไม่ เท้าความไปก่อนเลยครับผมเห็นโพสต์จากที่พี่ๆเขาโพสต์กันที่ขอความช่วยเหลือให้กลุ่ม แอล จี บี ที มารวมตัวกันเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิ์ของความเป็นคนไทยที่เราโดนทำร้ายไปครับหลังจากเห็นโพสต์นั้นผมก็ติดตามอยู่ห่างๆทางไลฟ์สดก่อนแล้วพอเวลาตอนตีหนึ่งครึ่งรู้สึกว่าอยากมาดูในเหตุการณ์จริงแล้วพอเราได้มาที่เหตุการณ์จริงเรารู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ยอมแพ้ไม่ได้เหมือนกันในศักดิ์ศรีของความเป็น แอล จี บี ที ของคนไทยของเราซึ่งพอเรามาถึงตรงนั้นมันทำให้เรามองเห็นว่าความมหัศจรรย์ของ แอล จี กลุ่ม แอล จี บี ที ของคนไทยอะครับมันมีความสามัคคีรวมกันอยู่ในนั้นซึ่งมันทำให้เรารู้สึกที่จะมีพลังฮึดสู้มากกว่าเดิม พอในช่วงเวลาประมาณช่วงตีสี่ครับ ทางทาง ทางกลุ่มฟิลิปปินส์ได้ลงมาหลังจากนั้นเรารู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายกันเกิดขึ้น พอยแรกครับผมได้ได้ได้เข้าไปห้ามกลุ่มที่ทำร้ายผิดคนในกลุ่มที่ทำร้ายคนไทยกันเองครับหลังจากนั้นก็หันไปเห็นกลุ่มที่กำลังตะลุมบอลฟิลิปปินส์กันอยู่ซึ่งก็ตามคลิปที่เห็นเลยครับผมก็ใส่เต็มใส่เต็มไปตามในคลิปเลยครับ
อืมเราก็คือก็ก็จะยอมรับว่ามีการทำร้ายร่างกายเขาเหมือนกัน
ใช่ เอ่อก็ตามคลิปเลยครับผมก็จำไม่ได้ว่าทำอะไรลงไปบ้างแต่ว่าก็เห็นมีคลิปออกไปก็ตามตามนั้นเลยครับ
ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อหาเราบ้างคะแล้วแจ้งกี่คน
เบื้องเบื้องต้นนะครับที่ผมมาจริงๆมาตั้งแต่ตีสี่เมื่อคืนครับจนวันนี้ตอนนี้ช่วงตอนนี้ประมาณบ่ายสองแล้วนะครับก็ ตอนแรกครับจะเป็นข้อข้อข้อหาแรกก่อนนะครับ ตอนมาเมื่อคืนจะเป็นทะเลาะวิวาทครับแล้วก็พอมาตอนเช้าเปลี่ยนข้อข้อหาเป็นร่วมกันทำร้ายร่างกายแทนซึ่งณตอนนี้ครับ ผมถูกเป็นผู้ต้องหาในข้อหาผู้ ร่วมกันทำร้ายร่างกายครับ ใช่ครับ
อืม
ณณตอนนี้ครับอ่าที่เป็นผู้ต้องหามีแค่ผมคนเดียวมีแค่แชมป์คนเดียวครับ
ค่ะ
อืมทางฝั่งฟิลิปปินส์เองทางเจ้าหน้าที่ได้บอกไหมคะว่ามีการแจ้งเอ่อแจ้งแจ้งดำเนินคดีด้วยหรือเปล่า
เอ่อทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้แจ้งรายละเอียดตรงนี้เลยครับใช่ผมก็อ่าจริงๆอ่าผมจะแบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วกันครับเป็นผู้เสียหายที่เป็นฝั่งคนไทยครับซึ่งของของผมตอนนี้เป็นผู้ต้องหาเป็นฝั่งของผู้ต้องหาครับ
อืม
ซึ่งผมก็ไม่รู้รายละเอียดว่าอ่ามีการแจ้งความกันหรือไม่หรือมากน้อยแค่ไหนณตรงนั้นครับ
อารมณ์ณตรงนั้นอะไรมันทำให้ถึงจุดขีดที่ต้อง
อืม
กำหมัด
อ่า
สู้เขาลูก
อารมณ์ณตอนนั้นก็อย่างอย่างที่บอกเลยครับพอเรามาเห็นณสถานที่จริงบวกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับอ่ากลุ่ม แอล จี บี ที ไทย แอล จี บี ที ที่เป็นคนไทยอะครับเรารู้สึกว่า คำนี้มันใช้ได้อ่าไทยนี่รักสงบถึงแต่ถึงรบไม่ขลาดนะครับณตอนนั้นมันก็ใช้ได้จริงๆครับเรารู้สึกว่าความมหัศจรรย์ของ แอล จี บี ที แล้วก็ความสามัคคีของเราที่จะทำให้คนที่มาดูถูกหรืออ่าคุกคามหรือเหยียดหยามเราแล้วมาทำร้ายอ่ากลุ่ม แอล จี บี ที ของคนไทยครับ มันทำให้เรามีแรงฮึดสู้ที่จะเข้าไปอ่าทำตรงนั้นนะครับ
ก่อนที่เขาจะมีการก่อนที่เราจะสวนเขาไปเนี่ยเขาทำท่าทางหรืออะไรยังไงไหม
เอ่อก่อนหน้านี้มีครับในก่อนหน้านี้มีทำท่าทางล้อเลียนต่างๆก่อนที่เขาจะลงมาครับ
หมายถึงกับเราอ่ะ
เอ่อใช่ครับเพราะเราดูเหตุการณ์อยู่ทั้งหมดก็จะมีการอ่าเปิดหน้าต่างมาอ่าบายบายบ้างก็ต่างๆตามในคลิปเลยครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่อ่ามีใส่ก้นใส่ต่างๆที่ลงมาณตอนนั้นแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงก็จะเป็นในคลิปแล้วกันครับ
อืม
ใช่ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันหยามกันเกินไปณตรงนั้น
ในอินเทอร์เน็ตเองมีการหมายถึงว่ามีการเปรียบเทียบระหว่างตัวของฟิลิปปินส์ที่ไม่ได้มีการใส่ใส่กุญแจมือเข้ามาแล้วกับเราที่ใส่กุญแจมือเข้ามาเรารู้สึกยังไงที่คนอื่น มันมีใส่กุญแจมือเข้ามาแล้ว
อันนี้ ก็รู้สึกว่าเป็นข้อแตกต่างที่เกิดขึ้นของคนที่กระทำความผิดในฐานะของคนที่เป็นคนฟิลิปปินส์และก็ในฐานะของผมที่เป็นคนไทยซึ่งของผมณตอนนั้นนะครับผมโดนใส่กุญแจมือเลยซึ่งอาจจะเป็นความผิดซึ่งหน้าใดๆก็ตามที่สามารถจับได้เลยแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าก่อนหน้านี้ทางฟิลิปปินส์นะครับมีการทางแจ้งความกับตำรวจไว้ไหมที่โดนทำร้ายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าการข้อเปรียบเทียบตรงนี้ข้อข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแต่หน้าของผมที่ผมตอบได้ครับตอนนั้นก็คือผมเข้าไปชาร์จตอนที่มีตำรวจอยู่เลยแล้วก็ผมก็ไม่ถอยจนกว่าตำรวจจะเอาตัวผมออกมาซึ่งณตอนนั้นในในตรงนั้นนะครับคงมีผมที่เป็นผู้ชายอยู่คนเดียวในกลุ่มตรงนั้นที่ที่ชุลมุนกันส่วนมากจะเป็นสาวประเภทสองหรือพี่ๆเขาที่ผมยาวกันหมดแล้วซึ่งก็จะดูว่ามันไม่ได้รุนแรงหรือโหดร้ายหรือว่าร้ายแรงมากเท่าไหร่แต่ส่วนผมตัวผมผมก็ค่อนข้างค่อนข้างแรงเยอะแล้วก็ผลักดันจากด้านหลังเข้าไปด้านหน้าจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำงานได้ลำบากเขาก็เลยอาจจะล็อกตัวผมออกมาก่อนแล้วก็ใส่กุญแจมือครับ
แม่แม่
ในในส่วนของตัวพี่เองได้มีการคลุกคลีอยู่ในแวดวงตรงนั้นไหมคะในซอยตรงนั้น
อืม
พอจะเห็นพฤติกรรมของสาวประเภทสองที่เป็นกลุ่มนี้ไหมเขามีพฤติกรรมยังไงก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับโดยส่วนตัวไม่ได้มีการคลุกคลีกับอ่ากลุ่มสาวประเภทสองที่อยู่ในละแวกนั้นใดๆเลยครับอ่าติดตามข่าวในจากอ่าโลกออนไลน์เหมือนกันก็ต้องบอกว่าก็คือผมก็ดูจากอ่าโลกออนไลน์ต่างๆเหมือนกันครับผมไม่ได้คลุกคลีใดๆเลย
คือเราดูในโซเชียลแล้วก็ไปเลยพุ่งพรวดไปเลย
ใช่ อ่า ใช่ครับ แล้วก็มีอ่าจริงๆก็มีเพื่อนๆเล่าให้ฟังด้วยที่อ่าคลุกคลีกับคนที่อยู่แถวๆนั้นครับก็เลยได้รู้ข้อเท็จจริงอ่าบางอย่าง แต่ว่าด้วยความว่าเราเป็นคนไทยแล้วก็เราอยู่ทีมไทยอยู่แล้ว <laughs> ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีแรงขึ้นมากกว่าเดิมแล้วก็ต้องสู้มากกว่าเดิมครับ
จนจนถึงตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ความรู้สึกของเรามันเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆความรู้สึกก็กระบวนการมันค่อนข้างซับซ้อนและยุ่งยากมากครับก็เอ่อรู้สึกว่าแค่รู้สึกเหนื่อยมากกว่าในกับกระบวนการต่างๆแต่ซึ่งอันไหนที่เป็นข้อที่เอ่อกล่าวหาที่ว่าเราเป็นความผิดต่างๆนะก็มาดูกันอีกทีหนึ่งครับใช
พี่รู้สึก่ยังไงบ้างตอนนี้ที่โซเชียลมีเดียแบบยกให้พี่เป็นฮีโร่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้
ครับเอ่อ คำว่าฮีโร่อะครับผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้กับคนประเภทไหนนะครับแต่สำหรับตัวผมผมรู้สึกว่าการที่ผมทำแบบนั้นลงไปอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของกลุ่ม แอล จี บี ที แล้วก็คนที่เป็นชื่อว่าคนไทยอะครับซึ่งการที่กลุ่มชาวต่างชาติมาทำแบบนี้ในประเทศไทยมันเป็นการเหมือนหยามศักดิ์ศรีของคนไทยซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าคำว่าฮีโร่อาจจะใช้ไม่ได้มั้งครับเพราะว่าผมเป็นผู้ต้องหาใช่แต่การที่ผมกระทำไปแบบนั้นผมก็ทำอย่างสุดความสามารถแล้วก็เต็มที่เท่าที่ผมจะทำได้เพราะว่าณตอนนั้นนะครับมันก็เป็นสนามอารมณ์เนาะเราก็ใส่เต็มที่ครับ
ค่ะ
เป็นกังวลไหมคะ
เอ่อเป็นกังวลไหมก็ต้องบอกว่า ถ้าในเรื่องทางคดีความไม่ไม่เป็นกังวลเลยครับเพราะเรารู้สึกว่า อ่ามันก็เป็นต้องเป็นไปตามกระบวนการผิดก็ว่าไปตามผิดหรือเรื่องที่เราเป็นฮีโร่หรือว่าใดๆก็ตามแต่มันก็ต้องแยกออกมาจากกันนะครับ
แล้วในส่วนของการที่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาสำหรับสาวประเภทสองฟิลิปปินส์เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ถ้าให้พูดตามตรงก็ยังรู้สึกว่ามันก็ไม่เท่าเทียมหรือว่าไม่ไม่ไม่ถูกต้องที่เอ่อเหมือนกับเรากับเราที่เป็นคนไทยดำเนินการค่อนข้างไวแต่เป็นกลุ่มของชาวต่างชาติหรือฟิลิปปินส์เอ่อยังไม่ได้มีข้อกล่าวหาใดๆซึ่งมันอ่าสามารถเปรียบเทียบได้อีกอ่ามองได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่ามันจะมีกลุ่มบางบางกลุ่มที่เดินทางออกไปแล้วหรือว่ากำลังจะเดินทางออกไปซึ่งก็ยังมีข้อคำถามตรงนั้นว่าถ้าพวกเขาเหล่านั้นที่ทำร้ายคนไทยเดินทางออกไปจากประเทศไทยแล้วเรายังสามารถเอาผิดเขาได้หรือไม่เหมือนกับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยที่โดนทำที่เข้าไปทำร้ายเขาแล้วก็โดนจับกุมตัวมาเหมือนผมแล้วก็ใส่กุญแจข้อมือเลยไหม ก็เป็นคำถามนะเป็นคำถามที่ค้างคาใจณจุดนั้นมากกว่าครับ